อยากมีสุขภาพปอดดีเยี่ยม ต้องรีบกินให้ไว ด้วย 12 อาหารบำรุงปอดแข็งแรง อาหารที่รับประทานบ่อยๆ ช่วยสุขภาพดี บำรุงปอดแข็งแรง มี 12 อย่างดังต่อไปนี้ 1. ขิง ขิงเป็นสมุนไพรที่ดีช่วยบำรุงระบบทางเดินหายใจ ช่วยล้างพิษในปอดทำให้หายใจได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ขิงสรรพคุณโดดเด่น มีสารจิงเกอรอน ซึ่งมีฤทธิ์รุนแรงกว่าแอสไพริน มีสรรพคุณต้านการอักเสบภายในร่างกาย เนื่องจากขิงจะช่วยสกัดฮอร์โมนในร่างกายที่เกี่ยวกับอาการอักเสบได้ จึงช่วยต้านการอักเสบของปอด โดยเฉพาะกับคนที่มักจะมีปัญหาเสมหะบ่อยๆ การดื่มน้ำขิงจะช่วยขับเสมหะได้ดี ขิงเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก จึงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง และขิงมีฤทธิ์มีรสเผ็ดร้อน จึงยังช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตได้ดีอีกด้วย 2. กระเทียม กระเทียมสรรพคุณเด่นคือต้านการอักเสบ เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ชื่อว่าอะลิซิน ที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเกือบทุกชนิดได้เป็นอย่างดี กระเทียมจากการศึกษาพบว่าผู้รับประทานกระเทียมดิบมีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งปอดน้อยกว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทาน ยิ่งไปกว่านั้นผู้สูบบุหรี่ที่กินกระเทียมดิบมีความเสี่ยงมะเร็งปอดลดลง 40% ด้วยสารฟลาโวนอยด์ที่กระตุ้นการผลิตกลูตาไทโอน ซึ่งช่วยเพิ่มการขจัดสารพิษและสารก่อมะเร็ง ช่วยให้ปอดทำงานได้ดีขึ้น กระเทียมจึงเป็นสมุนไพรไทยที่มีคุณค่ามากๆเลยจริงๆ และกระเทียมยังมีสรรพคุณช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดอาการเส้นเลือดตีบ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เพิ่มภูมิคุ้มกัน ทั้งยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆได้ดี มีประโยชน์ในการบำรุงปอด โดยเคล็ดลับเสริมคือ หัวกระเทียมแก่มีสรรพคุณมากกว่าเมื่อเทียบกับหัวกระเทียมอ่อน และที่สำคัญควรรับประทานกระเทียมสดๆ ซึ่งจะมีประโยชน์ดีมากกว่าการนำไปปรุงอาหารแล้วจะได้ประโยชน์ลดน้อยลง 3. ขมิ้นชัน ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่มี รสเผ็ดร้อน มีฤทธิ์ขับลม โดยในขมิ้นมีสารชื่อว่าเคอร์คูมิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง ฉะนั้นขมิ้นชันรับประทานได้บ่อยๆ จะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติ และช่วยลดอาการของโรคภูมิแพ้หรือแก้หวัดได้ดีมาก และขมิ้นชันช่วยบำรุงปอดให้มีสุขภาพดี แข็งแรง ลดอาการของโรคภูมิแพ้ทางจมูกที่หายใจไม่สะดวก ให้หายใจได้สะดวกดีมากขึ้น และขมิ้นยังสามารถช่วยลดสารพิษหรือลดการอักเสบในปอดได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญขมิ้นชันช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ดีมากอีกด้วย 4. หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่จากการศึกษาทางการแพทย์พบว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สามารถชะล้างสารพิษที่มีอยู่ในปอดได้ดีมาก โดยการรับประทานหอมหัวใหญ่อย่างต่อเนื่องระหว่าง 1-7 หัวต่อสัปดาห์ หรือรับประทานสัปดาห์ละ 1-7 หัว เพราะหอมแดง หอมหัวใหญ่ มีสารเคอร์ซิตินสูง ซึ่งเป็นสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ และนอกจากนี้หัวหอมยังมีประสิทธิภาพคุณสมบัติต่อต้านโรคไข้หวัด อาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายได้ดีด้วย 5. แอปเปิล แอปเปิลมีสารอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าเคอร์ซิทิน ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งหลายชนิดรวมทั้งมะเร็งปอดด้วย แอปเปิลมีงานวิจัยเผยว่าแอปเปิลอุดมไปด้วยวิตามินซี อี เบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรง โดยแอปเปิลมีวิตามินซีและเส้นใยสูงมาก จึงช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งปอดได้ดี นอกจากนี้แอปเปิลยังอุดมไปด้วยสารเคอร์ซิติน โพลีฟีนอล และฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งต่อต้านเซลล์มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งผิวหนัง รวมถึงวิตามิน และแร่ธาตุที่อยู่ในแอปเปิลยังช่วยดูแลสุขภาพปอดให้ดีได้อีกด้วย โดยแอปเปิลแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุดอีกด้วย 6. บรอกโคลีได้มีการศึกษาพบว่าบรอกโคลีมีสารซัลโฟราเฟน จึงเป็นผักที่ช่วยล้างสารพิษจากปอดได้ดี บรอกโคลีมีวิตามินซี บี แคโรทีนอยด์ โฟเลต และไฟโตเคมีคอลที่ช่วยปกป้องปอดจากมลภาวะทางอากาศต่างๆ จากควันบุหรี่ ฝุ่นละออง มลภาวะพิษต่างๆ ฉะนั้นบรอกโคลีจึงช่วยบำรุงปอดแข็งแรง สามารถยับยั้งการเกิดมะเร็งปอด และช่วยต่อต้านโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังได้อีกด้วย โดยบรอกโคลีมีวิตามินซีสูง อุดมไปด้วยวิตามิน B5 ที่มีหน้าที่คุณสมบัติทดแทนการสูญเสียวิตามินซีจากการสูบบุหรี่ และมีหน้าที่ปกป้องดูแลปอดไม่ให้เกิดความเสียหายจากสารพิษในบุหรี่ได้อีกด้วยบรอกโคลีจึงสามารถช่วยทั้งคนที่สูบบุหรี่และทั้งคนที่ไม่สูบบุหรี่ให้มีปอดที่แข็งแรงดีมากขึ้นอีกด้วย 7 แคนตาลูป แคนตาลูปอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและอุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งเป็นวิตามินที่สำคัญมากในการช่วยบำรุงปอดช่วยป้องกันปอดจากการทำลายของอนุมูลอิสระได้ดีมากๆ โดยจากผลการศึกษาของประเทศญี่ปุ่นที่ทดลองกับเด็กวัยก่อนเข้าเรียนพบว่าเด็กที่ได้รับวิตามินซีเข้าร่างกายอย่างเพียงพอกับความต้องการจะมีอัตราการเสี่ยงต่อโรคหอบหืดต่ำกว่าเด็กที่ไม่ค่อยได้รับวิตามินซีเท่าที่ควร ซึ่งแน่นอนว่าแคนตาลูปนี่แหละคือแหล่งรวมวิตามินซีที่สำคัญ โดยที่ร่างกายได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอเป็นการช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหอบหืดได้ ฉะนั้นแคนตาลูปจึงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อปอด ช่วยให้ปอดแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้นั่นเอง 8 แครอท แครอทมีเบต้าแคโรทีนสูงและมีวิตามินเอสูงมากจึงช่วยป้องกันอาการหอบหืดและช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานในร่างกายเสริมการทำงานให้ร่างกายมีความแข็งแรงมากขึ้นได้กระตุ้นเซลล์โดยการทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามา รวมทั้งช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วยและแครอทเป็นผักสีส้มมีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งมีสรรพคุณต้านเซลล์มะเร็งอีกทั้งยังมีฤทธิ์ยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็งช่วยป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งในช่องปากและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ 9 อะโวคาโด อะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินอ e และสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆภายในร่างกายไม่ให้ถูกทำลาย และยังช่วยให้ระบบการทำงานภายในร่างกายแข็งแรงมากขึ้น เพราะอะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามิน B5 จึงช่วยทำให้ปอดของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น 10 ถั่วต่างๆบำรุงปอดได้แก่ ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วแดง อัลมอนด์ ซึ่งถั่วเหล่านี้อุดมไปด้วยโปรตีนสูง มีวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน E และเส้นใยอาหารช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ ช่วยลดความดันโลหิต ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยในการมองเห็น ช่วยบำรุงการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ และที่สำคัญถั่วเหล่านี้จำเป็นในการเสริมสร้างการทำงานของปอดได้ดีอีกด้วยเช่นกัน 11 ส้มมีใยอาหารที่สูงจึงช่วยระบบขับถ่ายได้ดี วิตามินซีในส้มจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยล้างสารพิษในร่างกาย ลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด โดยส้มนี่เองที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากมาย คือมีทั้งเบต้าแคโรทีน ไลโคปีน วิตามินเอที่จะช่วยรักษาปอดให้แข็งแรงได้ดี 12 ส้มโอ มีวิตามินซีสูง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน และวิตามิน B1 ช่วยในการย่อยอาหาร เสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อและหัวใจ โดยส้มโอ ยังมีวิตามิน B2 ช่วยป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด มีโพแทสเซียมที่ดีต่อการทำงานของหัวใจและกล้ามเนื้อที่สำคัญส้มโอมีสารซึ่งคล้ายๆสรรพคุณของขิง คือส้มโอมีสารลิโมนอยด์ช่วยล้างพิษและสามารถยับยั้งการเจริญของเนื้องอกและเซลล์มะเร็งได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้ส้มโออุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน แก้ไอ แก้หวัด ขับเสมหะ ลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้อง และที่สำคัญส้มโอช่วยล้างสารพิษ ส้มโอช่วยล้างพิษทำให้ปอดได้รับความสะอาดได้ดีมากนั่นเอง
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ